ยิมโนก็บานแล้ว ดอกสีออกเหลืองอ่อนๆ บานดอกเดียวเองไม่มีคู่ให้จับผสมเกสรเลย บานแล้วค่ะ บานวันแรกเลย สีสวยด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับปลาอีกแล้วค่ะ กับ วันนี้ ปาพามาดูมุมแคคตัสมุมเล็กๆของปานะคะ ก็ นำมาแบ่งปันเฉยๆนะ วันนี้ไม่ได้มีเทคนิคอะไรนะคะ หรือไม่ได้มีอะไรแนะนำนะคะ ก็นี่เป็นโรงเรือนชั่วคราวนะคะ คลุมชั่วคราวกันแดดชั่วคราวไปก่อน พรางแสงนะคะ พรางแดด ก็ รอช่างนะคะเรื่องของเรื่องค่ะ ช่างไม่ว่างนะคะ ค่ะ ก็จะมีไม้สะสมนะคะ แคคตัส สะสมหลากหลายสายพันธุ์เลย คือแคคตัสเนี่ยนะคะ เขาชอบแดดทั้งวัน แต่ไม่ชอบโดนแดดโดยตรง ก็เลยต้องใช้สแลนพราง 50% นะคะ สแลน 50% นะคะ พราง แต่ยังคงได้รับแสงแดดทั้งวัน เพียงแต่ว่า พรางความแรงของแดดลงนะคะ จริงๆแล้วควรใช้สีดำล้วนนะคะ หรือสแลนสีขาวนะ สีเขียวเนี่ยไม่เหมาะกับต้นไม้สักเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่า ตอนนี้ก็ชั่วคราวแล้วค่ะ อย่างที่บอกนะคะ มาดูกันว่าปามีอะไรบ้างนะคะ ก็มีหลากหลายเลยนะคะ มีตระกูลแมม มีโลบีเวียนะคะ ก็ คละคละกันไปนะคะ ต้นสีชมพูนี่ก็เรนโบว์ ช่วงนี้หมดดอกแล้วนะคะ ก็จะมีทยอยทยอย ฝั่งนี้ตรงชั้นนี่ก็ มีปนๆกันนะคะ นี่ก็ มียิมโนค่ะ มีต้นยาวๆนั้นดินสอดำค่ะ นี่ค่ะ ยิมโนต้นนี้ออกดอกแล้ว คือเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ยเป็นฤดูออกดอกของยิมโน ของโลบีเวียนะคะ นี่ก็มีตุ่มดอกแล้วนะคะ ชั้นบนบ้าง ชั้นบนมีอะไร ก็มี คล้ายๆกันนะคะ หัวใหญ่ๆนั้นบาลเดนัมนะคะ บัลเดนัม ค่ะ อันนี้ตุ๊กตาไม้ค่ะ อันนี้เป็นที่ปลาเพาะเมล็ดไว้นะคะ แล้วก็อันนี้ด้วย ที่เพาะเมล็ดไว้ อันนี้ถึงเวลาที่ต้องเปิดฝาแย้มๆไว้ให้เขาค่อยๆปรับตัวกับอากาศภายนอกค่ะ สองกระถางนี้ซื้อเป็นไม้นำเข้าค่ะ มาลองดูมีติดตุ่มดอกยังไม่บานเลย มาในโรงพลาสติกนี้ปกติแล้วปลาจะปิดซิปนะคะ เพราะว่าในนี้ ส่วนใหญ่เลยจะเป็น แคคตัสแอสโตไฟตัมนะคะ จะเป็นตระกูลแอสโตไฟตัมซึ่งเขาไม่มีหนามนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบหนามแหลมคมนะคะ เลี้ยงตระกูลนี้ดีงามเลยค่ะ ดอกก็สวยด้วย แต่เขาชอบประเภทชอบโรงอบนะ ถ้าโรงอบก็คือแบบปิดอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะโตเร็วผิวสวยนะคะ นี่ปาก็จะมี แมมชูแมนปนมาด้วย แล้วก็มีอิรุซามุหัวปุยปุยเนี่ยค่ะ อิรุซามุหมดดอกไปแล้ว นี่ค่ะ ชั้น2ก็มี แต่ข้อเสียของชั้นแบบนี้คือด้านในสุดนะคะ ไม่โดนแดดเลย แล้วก็มีนี่ เล็กๆเนี่ยค่ะปลาเพิ่งแยก ออกมาจากการเพาะเมล็ดนะคะ แยกมาเรียงปลูกใหม่ นี่ค่ะ แล้วก็มีชั้นล่าง ชั้นล่างก็มี ตัวที่เพาะเมล็ดยังไม่ได้แยกนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ชั้นที่อยู่ข้างล่างสุด แล้วก็ด้านในสุดเนี่ยจะเป็นมุมอนุบาลอยู่ คือรากยังไม่แข็งแรงนะคะ ไปต่อ มาด้านข้างนี่ก็ยังมี เหมือนกันค่ะ แอตโตไฟตัมนะคะ แล้วก็ นี่ตรงนี้ สองกอนี้คือแมมลูกกอล์ฟค่ะ แล้วก็ด้านนี้ตรงนี้จะเป็นยิมโน แล้วก็มีอะโลค่ะ ต้นนี้คืออะโลนะคะ ต้นนี้เรียกว่าคาปุดเมดูซ่าค่ะ ส่วนอันนี้คือแอตโตไฟตัมเป็นลูกผสม มิราเคิลกับ อะไรไม่ทราบค่ะ แล้วก็มี ไม้อบน้ำกุหลาบหินค่ะ ชั้นบนสุดก็เช่นกัน เนี่ยเขาชอบแบบนี้นะคะ คือสมบูรณ์มากเลย แดดทั้งวันแต่ต้องมีสแลนนะคะ นี่ก็เป็นที่ปลาเพาะเมล็ดเช่นกันค่ะ มาข้างๆต่อดีกว่า ตรงนี้เป็น แดดร้อยเลยนะคะ คือไม่มีอะไรกันนะคะ โล่งๆเลยนี่ โล่งๆเลยเนาะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตระกูลแมมเช่นกันนะคะ ส่วนใหญ่นะ ตระกูลแมม ตรงนี้เรียกว่าแมมนกฮูกนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เรียกว่าแมมนกฮูก คือเขาจะแตกตาต่อไปจะเหมือนนกฮูกค่ะ นี่สีแดงๆหัวสีแดงๆกับสีส้มๆนั่นก็คือ อันนี้นะคะแล้วก็พวกเนี้ย ก็คือคามิเน่ค่ะแล้วก็มี เจ้าตัวนี้เรียกสโนว์แคปและอันนี้เรียก เอสโคบาเลียค่ะ นี่คือโอลูกะ แล้วก็อันนี้เป็นแมมลูกแมวค่ะอันนี้ดอกสวยดอกสีชมพูดอกใหญ่ อันนี้เอสพอทัว อันนี้จำชื่อไม่ได้นะคะ แล้วก็ ตุ๊กตาญี่ปุ่น แล้วหัวใหญ่ๆนี่ก็คืออิชินอป ดอกสีชมพูค่ะเป็น hybrid angel อ๋อมีต้นนี้ชอบแดดนะคะถึงจะเป็นสีชมพูอันนี้ ถ้าจำไม่ผิดเรียกว่า ลูกชุบ ใช่ ค่ะแล้วก็จะมีนี่ปนมาหนึ่งต้น อันนี้อากาเว่ค่ะ ถัดไปนี่ก็คือเก๋งค่ะตระกูลเก๋งนี่ขยายพันธุ์เองได้เยอะแยะเลย ค่ะแล้วก็ นี่อันนี้เขาชื่อว่าแพรทับทิมค่ะมีดอกด้วยนะดอกเหมือนดอกบ้าแดดนะคะสีชมพูเข้มเลย อันนี้ก็จะเป็น ชวนชมนั่นแหละค่ะแต่ปาเอามาบังคับใส่กระถางเล็กๆมันก็เลยให้มันแคระๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะ นี่ มีอีชินอปอีกสายพันธุ์หนึ่งแล้วก็มีอันนี้โลบีเวีย คือ ที่บ้านปาเนี่ยยังไม่มีออกดอกเลยนะคะอิชินอปกับโลบีเวียเนี่ย อันนี้เป็นโลบีเวียเลื้อย และถัดมาบนรั้วนะคะก็คือพญานาคราชนั่นเองนะคะใบด่าง นะเขาเป็นตระกูลแคคตัสตระกูลไม้อบน้ำเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะสรุปแล้วโดยคร่าวๆค่ะ ก็ประมาณนี้ที่ปามุมแคคตัสของปานะคะก็ วันนี้พามาดูกันเฉยๆไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บาน3ดอกค่ะ หันไม่เห็นยิมโนดอกนี้ก็เริ่มต้นนี้เริ่มบานแล้วยังไม่บานเต็มที่นะคะเริ่ม ดอกสีเหลือง